มีพระพุทธวจนะหนึ่งที่ผมว่าเออจุดประเด็นได้ดีมากคือ จงเจริญสมาธิจักรู้อริยสัจตามเป็นจริง ฟังแล้วดูมีพลังนะ แต่ก็เอ๊ะชวนสงสัยนิดๆว่าไอ้คำว่าการรู้ตามเป็นจริงเนี่ย เออมันคืออะไรกันแน่ครับ มันต่างจากรู้ทั่วไปยังไง
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือคำว่าการรู้ตามเป็นจริงในบริบทนี้นะคะ ท่านชี้ไปที่การเข้าใจอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการนั่นเองค่ะ ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรคที่เราคุ้นเคยกัน แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือท่านเน้นว่ามันไม่ใช่แค่การเอ่อรู้จากการอ่าน หรือจำมา หรือคิดคิดเอา แต่มันเป็นการหยั่งรู้ค่ะ คือรู้ด้วยปัญญาที่เกิดจากการภาวนาโดยตรงเลย ที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา ซึ่งปัญญานี้เนี่ย อืม มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจิตเรามีสมาธิ มีความตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่านไปไหนอะค่ะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพครับ มันเหมือนกับว่าเอ่อการอ่านแผนที่กับการที่เราลงไปเดินในเมืองนั้นจริง ๆ เลย แบบแรกรู้ข้อมูล แบบหลังนี่รู้จากประสบการณ์ตรง แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก เพราะในคำสอนท่านอธิบายไว้ว่า จิตที่เป็นสมาธิเนี่ยนะคะ มันจะมีความสงบ โปร่ง แล้วก็ใส ปราศจากพวกม่านหมอกต่างๆ อย่างเช่น อคติ หรือกิเลส แล้วก็ที่สำคัญคืออวิชชา คือความไม่รู้นั่นเองค่ะ สภาวะที่มันกระจ่างใสแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เราสามารถเห็นอริยสัจสี่ได้ตรงตามที่มันเป็นจริง ๆ โดยไม่มีอะไรมาบิดเบือนเลย ดังนั้นสมาธิจึงไม่ใช่แค่เรื่องความสงบเฉยๆนะคะ แต่มันเหมือนเป็นเป็นการเตรียมพื้นฐาน เตรียมดินให้ดี เพื่อให้ปัญญาเนี่ยมันงอกเงยขึ้นมาได้
ครับ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับที่คำสอนย้ำเลยว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด แล้วก็ยังบอกอีกว่าให้พึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามเป็นจริง ฟังดูแล้วแสดงว่าการเข้าถึงความรู้นี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือว่าเออแค่นั่งคิดๆไปเรื่อยๆ ก็จะได้มา แต่มันต้องใช้ความพยายาม ความตั้งใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การที่ท่านเน้นคำว่าความเพียรหรือพึงทำความเพียรเนี่ยเป็นสัญญาณชัดเลยค่ะ ว่าการจะเข้าถึงสภาวะการรู้นี้ได้ มันต้องอาศัยความมุ่งมั่น การลงมือปฏิบัติจริง ๆ อย่างต่อเนื่อง แล้วการเจริญสมาธินี่แหละค่ะ คือหัวใจหลักของการลงมือปฏิบัตินั้น มันเป็นกระบวนการฝึกจิต เตรียมจิตให้มีคุณภาพ ให้พร้อมสำหรับการรู้แจ้ง คือถ้าไม่มีสมาธิจิตมันก็จะฟุ้งซ่าน
อืม เข้าใจครับ ทีนี้แม้ว่าคำสอนเหล่านี้จะดูเหมือนเน้นไปที่ภิกษุเป็นหลักนะครับ แล้วสำหรับเอ่อคนทั่วไปอย่างเราๆที่ใช้ชีวิตประจำวัน มีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะไปหมด หลักการเรื่องสมาธิเพื่อการหยั่งรู้นี่ พอจะมีมุมที่เราเอาไปปรับใช้หรือให้เกิดประโยชน์ในชีวิตจริง ๆ ได้บ้างไหมครับ
ถึงแม้ว่าเป้าหมายสูงสุดคือการรู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ย อาจจะดูเป็นเรื่องที่ อืม ไกลตัวสำหรับบางคนนะคะ แต่หลักการพื้นฐานที่ว่าจิตสงบนำไปสู่ความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้น อันนี้ยังใช้ได้เสมอค่ะ การฝึกสมาธิในรูปแบบง่าย ๆ ที่เราสะดวก หรือแม้แต่แค่การฝึกสติรู้ตัวในกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็ช่วยลดความฟุ้งซ่าน ความขุ่นมัวในใจเราได้นะคะ พอจิตเราสงบลงบ้าง แม้จะแค่ชั่วคราวก็ตาม มันก็อาจจะทำให้เรามองเห็นปัญหาหรือทุกข์ในชีวิตประจำวันของเราได้ชัดขึ้น เห็นสาเหตุจริง ๆ ของมัน หรืออาจจะเห็นทางออกที่ตอนใจวุ่นๆเรามองไม่เห็นเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือการนำหลักการมาปรับใช้ในระดับที่เอ่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตเราได้จริง ๆ นะคะ เป็นเหมือนการค่อยๆ วางรากฐานความเข้าใจ แล้วก็นำความสงบสุขมาสู่ชีวิตได้ตามกำลังของเราค่ะ
สรุปได้ดีเลยครับ ก็คือแก่นสำคัญที่เราคุยกันจากพระพุทธวจนะวันนี้เนี่ยคือการฝึกจิตให้เกิดสมาธิ มันไม่ใช่แค่ทำใจให้สบายๆชั่วครั้งชั่วคราว แต่คือการสร้างเครื่องมือสำคัญ หรือสภาวะที่จำเป็นมากๆเลย เพื่อให้เกิดปัญญา สามารถประจักษ์แจ้งความจริงเกี่ยวกับชีวิต โดยเฉพาะเรื่องทุกข์ และก็ทางที่จะพ้นจากทุกข์
ถูกต้องเลยค่ะ สมาธิเป็นฐาน เป็นเหตุ ส่วนปัญญาก็คือผลที่ตามมา แล้วปัญญาที่เกิดจากสมาธินี่แหละค่ะ ที่เป็นกุญแจสำคัญนำไปสู่ความเข้าใจและการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิต มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้เรากลับไปขบคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือไปจากความรู้สึกสงบเย็นที่อาจจะได้เป็นผลพลอยได้แล้วเนี่ย ถ้าเราฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่นจริง ๆ มีสมาธิต่อเนื่องตามแนวทางนี้ อะไรคือความจริงในแง่มุมที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราคุ้นเคย
เราคงเคยสังเกตนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตอย่างการสร้างบ้านหรือแม้แต่การทำอาหารง่าย ๆ เนี่ย มันก็ต้องมีเอ่อลำดับมีขั้นตอนของมันใช่ไหมครับ ทีนี้เคยสงสัยกันไหมครับว่า แล้วการฝึกฝนทางจิตใจล่ะ ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ มีบันไดให้เราก้าวตามเป็นขั้นเป็นตอนแบบนั้นบ้างหรือเปล่า ก็อยากจะชวนกันมาทำความเข้าใจลำดับการฝึกตนที่พระองค์วางไว้ แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ หลักการพวกนี้มันจะเอามาปรับใช้กับชีวิตเราๆท่านๆ ในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าในพระพุทธวจนะเองเลยเนี่ย พระพุทธองค์ท่านก็เปรียบเทียบไว้ชัดเจนค่ะว่า การฝึกในธรรมวินัยนี้อ่าก็เหมือนคนฝึกม้าที่เก่งๆอะค่ะ เขาจะไม่ใช่แบบอยู่ๆก็ไปบังคับม้าให้ทำท่ายากเลย แต่จะค่อยๆ ฝึกจากอะไรง่าย ๆ ก่อนพื้นฐานก่อนแล้วค่อยๆ เพิ่มความซับซ้อนขึ้นไป คือมันต้องเป็นลำดับขั้นเป็น step ไป เพราะว่าถ้าฐานไม่แน่นสิ่งที่อยู่สูงขึ้นไปมันก็อยู่ได้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ ครับครับ เหมือนสร้างตึกเลย ต้องเริ่มจากฐานรากก่อนงั้น บันไดขั้นแรกสุดเลยของการฝึกจิตตามที่พระพุทธเจ้าสอนนี่คืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นเลยนะคะ คือการเป็นผู้มีศีลค่ะ ในคำสอนถ้าสำหรับพระภิกษุท่านจะใช้คำว่าปาติโมกขสังวร คือการสำรวมในพระปาติโมกข์แต่หลักการสำคัญที่ฆราวาสเราเรานำมาใช้ได้ ก็คือการมีกรอบความประพฤติที่ดีงามนั่นแหละค่ะ ศีลห้าอะไรแบบนี้ และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเห็นภัยแม้ในโทษเพียงเล็กน้อย คือไม่ใช่แค่ อุ๊ย ศีลข้อใหญ่ ๆ ห้ามทำแต่ต้องตระหนักว่าความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันสะสมได้นะ มันส่งผลเสียได้ เหมือนน้ำซึมบ่อทรายค่ะ เป็นการสร้างกรอบป้องกันเบื้องต้นให้ใจเราก่อน
ครับ ไอ้การเห็นภัยในโทษเล็กน้อยนี่น่าสนใจมากเลย บางทีเราอาจจะเอ่อเผลอมองข้ามไป พอเรามีเกราะพื้นฐานอย่างศีลแล้ว ขั้นต่อไปแหละครับ เห็นในคำสอนพูดถึงการคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ฟังดูเหมือนจะยากนิดๆนะครับ
จริง ๆ แล้วหลักการมันก็ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะคะ คือให้เราฝึกเป็นเหมือนนายทวารให้กับใจตัวเองอะค่ะ เวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยไปรับรู้อะไรเข้ามา เช่น เห็นรูปได้ยินเสียง
ครับ
ก็ให้มีสติรู้ทัน ไม่ใช่ปล่อยให้ความชอบใจหรือที่เรียกว่าอภิชฌา หรือความไม่ชอบใจ โทมนัสเนี่ยมันพรวดพราดเข้ามาครอบงำจิตใจเรา ในพระพุทธวจนะท่านจะใช้คำว่า อย่าถือเอาโดยนิมิต อย่าถือเอาโดยอนุพยัญชนะ แปลง่าย ๆ ก็คือ พอเห็นปุ๊บ ได้ยินปั๊บ อย่าเพิ่งรีบไปตีความสรุป หรือไปยึดติดในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆค่ะ ให้แค่รู้ว่ารับรู้เฉยๆก่อน เหมือนมีตัวกรองไม่ให้กิเลสมันฉวยโอกาสเข้ามาปั่นป่วนใจเราได้ง่าย ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าพอมีอะไรมากระทบปุ๊บ ให้มีสติรู้ตัวก่อน ก่อนที่อารมณ์มันจะปรุงแต่งฟุ้งไปไกล แต่ในโลกยุคนี้สิครับ สิ่งเร้ามันเยอะมาก ทั้งโซเชียลมีเดีย ทั้งข้อความแจ้งเตือน การจะเป็นนายทวารที่ดีนี่คงเอ่อท้าทายเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
ท้าทายแน่นอนค่ะ แต่นั่นล่ะค่ะ คือการฝึกฝน มันไม่ใช่ว่าเราต้องไปปิดหูปิดตาไม่รับรู้อะไรเลยนะคะ แต่คือการรับรู้อย่างมีสติ รู้ว่ามีอะไรเข้ามา แล้วก็เลือกที่จะไม่ปล่อยใจให้ไหลตามไปซะทุกเรื่อง ซึ่งหลักการนี้มันก็ต่อยอดมาจากเรื่องศีลเมื่อกี้นี่แหละค่ะ พอความประพฤติเราเริ่มมั่นคงแล้ว ก็มาฝึกจัดการกับสิ่งที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราต่อ
ครับผม หลังจากฝึกเป็นนายทวารให้ใจตัวเองแล้วเนี่ยคำสอนยังชี้ไปที่ขั้นตอนอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลำดับถัดๆมาก็จะเป็นการปรับเรื่องพื้นฐานในชีวิตประจำวันของเราให้มันละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกคือ หนึ่ง. การรู้จักประมาณในการกินค่ะ คือกินเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย ไม่ใช่กินตามใจอยากตามความเพลิดเพลินอย่างเดียว สอง การเป็นผู้ตื่นอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่ตื่นนอนนะคะ แต่คือตื่นรู้ ไม่เสื่องซึม ง่วงเหงาหาวนอน หมั่นฝึกสติชำระจิตให้มันผ่องใส และ สาม ที่สำคัญมากๆเลยคือ สติสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในทุกๆอิริยาบถไม่ว่าจะเดินจะยืนนั่งนอน กินดื่ม พูด หรือแม้แต่ตอนคิดก็ให้รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่
โอ้โห การรู้จักประมาณในการกิน การตื่นรู้ แล้วก็การรู้ตัวทั่วพร้อม ฟังดูแล้วมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการฝึกที่ต่อเนื่องกัน พอเราเริ่มควบคุมความอยากพื้นฐานอย่างเรื่องกินได้ มันก็จะง่ายขึ้นที่จะฝึกให้จิตตื่นตัวอยู่เสมอ และเมื่อจิตเราตื่นตัวดีแล้ว ก็จะง่ายขึ้นไปอีกที่จะรักษาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไว้ได้ตลอดเวลา แม้แต่สำหรับพวกเราที่เป็นฆราวาสนะคะ การฝึกกินอย่างมีสติ ไม่กินทิ้งกินขว้าง หรือการหาเวลาเงียบๆสั้น ๆทำสมาธิบ้าง เพื่อปลุกความตื่นตัว หรือแค่การพยายามรู้ตัวเวลาเดิน เวลาทำงาน หรือแม้แต่ตอนคุยกับคนอื่นเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็คือการปฏิบัติในขั้นตอนนี้แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอเข้าป่าเข้าเขาก็ฝึกได้
แล้วการฝึกตามลำดับขั้นพวกนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันจะนำไปสู่อะไรต่อครับ จุดหมายต่อไปคืออะไร
เป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือการละนิวรณ์ห้าค่ะ นิวรณ์นี่เปรียบเหมือนเมฆหมอกที่มาบดบังปัญญาเรานะคะ เช่น ความลังเลสงสัย ความคิดอาฆาตพยาบาท ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความง่วงเหงา หรือความติดใจในกามคุณต่างๆ เมื่อจิตเราเริ่มสงบจากสิ่งรบกวนภายนอก จากการฝึกในขั้นก่อนๆมาดีแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นที่จะจัดการกับนิวรณ์เหล่านี้ จนจิตมันปลอดโปร่งพอที่จะเข้าสู่สภาวะที่ตั้งมั่น ละเอียดแล้วก็มีกำลังมากขึ้นไปอีกที่เรียกว่าฌาน ซึ่งก็มีอยู่หลายระดับค่ะ
ฟังดูเป็นการเดินทางภายในที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ แล้วปลายทางสูงสุดของการฝึกตามลำดับขั้นทั้งหมดนี้คืออะไรครับ
พูดง่ายๆก็คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไปเลย แต่ถึงแม้ว่าเราจะยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะคะ การฝึกตามลำดับขั้นเหล่านี้ในทุกๆ ขั้นตอนเนี่ย มันให้ประโยชน์ที่ชัดเจนมากๆในปัจจุบันทันทีเลย ก็คือทำให้เราอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ซึ่งถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือ คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น สงบขึ้น เข้าใจโลกตามความเป็นจริงได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ เท่าที่คุยกันมาจะเห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยได้วางแนวทางการฝึกฝนจิตใจไว้เอ่อเป็นระบบระเบียบมาก มีเหตุมีผลรองรับ จากพื้นฐานเรื่องความประพฤติคือศีล ไปสู่การฝึกควบคุมการรับรู้ ฝึกสติ สมาธิ แล้วก็ปัญญาเป็นขั้นเป็นตอนไปเลย
ใช่เลยค่ะ และหัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การที่เราต้องไปทำตามรูปแบบเป๊ะๆทุกกระเบียดนิ้วนะคะ แต่คือการเข้าใจหลักการที่อยู่เบื้องหลังแต่ละขั้นตอนนี้ แล้วก็ดีบเอาหลักการนั้นมาปรับใช้ให้มันเหมาะกับวิถีชีวิตของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน การฝึกฝนแบบนี้ก็ช่วยนำความสงบสุข แล้วก็ความเข้าใจที่ลึกซึ้งมาสู่ชีวิตได้เหมือนกันค่ะ
น่าคิดตามมากๆเลยครับ บางทีนะครับ ลองกลับไปสังเกตในชีวิตประจำวันของเรา อาจจะพบว่ามันมีจังหวะเล็กๆ น้อยๆ ที่เราสามารถลองฝึกรู้ตัวกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้าได้ เช่น ตอนแปรงฟัน ตอนล้างจาน หรืออาจจะแค่ตอนยืนรอลิฟต์เฉยๆ การเริ่มต้นสังเกตสิ่งง่ายๆ ใกล้ตัวเหล่านี้เอ่อก็อาจจะเป็นก้าวแรกของการเดินทางภายในที่น่าสนใจกว่าที่เราคาดคิดก็ได้นะครับ มีภาพเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่า เออ น่าสนใจมากเลย ท่านเปรียบการดูแลสาวกช่วงแรก ๆ นะครับ เหมือนพี่เลี้ยงเลย ที่ต้องคอยดู คอยประคบประงมทารกน้อย ที่แบบยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ พี่เลี้ยงเห็นทารกกำลังจะเอาไม้หรืออาจจะเป็นเศษกระเบื้องเข้าปาก
อืม ค่ะ
ด้วยความรักความเอ็นดูมากๆ เนี่ย อยากให้ปลอดภัยที่สุด พี่เลี้ยงก็ต้องรีบเอ่อรีบงัดออก แม้ว่าการล้วงปากนั่นอาจจะทำให้เด็กเจ็บปวดหรือมีเลือดออกก็ตาม
ค่ะ ก็ต้องยอมนะคะ
ใช่ครับจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องชีวิตเด็กไว้ก่อน จุดนี้แหละครับที่ผมว่า เออ น่าคิดตามมาก
ใช่ค่ะ เป็นอุปมาที่เอ่อสะท้อนภาพได้ชัดเจนมากเลยนะคะ เกี่ยวกับบทบาทของพระพุทธองค์นะคะ ในช่วงแรก ๆ ของศาสนา ที่ท่านต้องดูแลภิกษุอย่างแบบใกล้ชิดมากๆ มีความเข้มงวดกวดขันเป็นพิเศษเลย
ๆ ครับผม
ก็เพื่อประคับประคองแล้วก็ปกป้องคุ้มครองภิกษุที่ท่านเรียกว่าเอ่อยังไม่ได้ทำกิจในกุศลธรรมทั้งหลายนะคะ ให้ตั้งมั่นได้เสียก่อน เหมือนพี่เลี้ยงที่ต้องคอยดูแลทารกจากอันตรายรอบด้านเลยค่ะ
คำว่ากิจในกุศลธรรมนี่น่าสนใจนะครับ แล้วเอ่อกิจที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ ที่พอทำสำเร็จแล้วภิกษุก็เหมือนกับว่าแข็งแรงพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องให้พระองค์ต้องทรงเข้มงวดเหมือนเดิมแล้ว
ตามพระพุทธวจนะเลยนะคะ กิจในกุศลธรรมที่ต้องทำให้สำเร็จเนี่ยเพื่อให้เกิดความสามารถในการคุ้มครองตนเองได้นั้น ก็อาศัยคุณธรรมหลักๆ อยู่ ห้า ประการค่ะ
ห้าประการนะครับ
ค่ะหนึ่งก็คือศรัทธา อันนี้คือความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ในคำสอนแล้วก็ในศักยภาพตัวเองด้วยว่าจะพัฒนาได้นะคะสองคือหิริค่ะ ความละอายใจต่อบาป หรือการกระทำที่ไม่ดีไม่เหมาะสม
ครับ
สามคือโอตัปปะ อันนี้คือความเกรงกลัวต่อผลของบาป ผลร้ายที่จะตามมาจากการทำผิดพลาดนะคะ ซึ่งสองอย่างหลังเนี่ยหิริกับโอตัปปะเนี่ย
ที่มักจะมาคู่กัน
ใช่ค่ะ มักจะมาคู่กันเสมอเลยค่ะ เปรียบเหมือนเป็นธรรมะที่คอยคุ้มครองโลกเราไว้นะคะ ไม่ให้คนเราทำชั่วกันง่ายๆ สี่ก็คือวิริยะค่ะ ความเพียร ความพยายามอย่างไม่ย่อท้อเลยในการสร้างความดีและเว้นความชั่ว และสุดท้าย ห้า คือปัญญาค่ะ ความรู้ความเข้าใจในธรรมะตามความเป็นจริง แยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษ
อืม ฟังดูเหมือนกับว่าคุณธรรมทั้งห้าข้อนี้ ไม่ใช่แค่หลักการลอยๆนะครับ แต่เป็นเหมือน เอ่อชุดเครื่องมือหรือเป็นกลไกป้องกันภัยข้างในที่แต่ละคนต้องสร้างขึ้นมาเอง อย่างนั้นหรือเปล่าครับ อย่างฮิริโอตปะนี่คือ เหมือนเราสร้างเบรกในใจตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มองแบบนั้นได้เลยศรัทธาก็เหมือนเป็นเข็มทิศนำทางให้เรานะคะ ฮิริโอตปะก็เป็นเหมือนระบบเบรกจริง ๆ ค่ะ ป้องกันไม่ให้เราถลำไปในทางที่ไม่ดี
ครับผม
ส่วนวิริยะก็เปรียบเหมือนเครื่องยนต์ ที่คอยขับเคลื่อนให้เรามุ่งหน้าทำความดี ส่วนปัญญาก็คือดวงตาที่ทำให้เรามองเห็นทาง เห็นอุปสรรคได้ชัดเจน คุณธรรมเหล่านี้พอพัฒนาขึ้นมาพร้อม ๆ กันแล้วเนี่ย ก็จะสร้างเป็นกรอบป้องกันภายในที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อครับ
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เปลี่ยนภิกษุ จากสภาวะที่ต้องพึ่งการดูแลการปกป้องจากภายนอกมากๆ ให้กลายมาเป็นผู้ที่ อืม ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองแล้ว สามารถดูแลแล้วก็คุ้มครองตนเองจากกิเลส
กิเลสหมายถึงพวกความโลภความโกรธความหลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สภาวะจิตที่เป็นอกุศลต่างๆ แล้วก็ความประมาทเลินเล่อด้วยค่ะ เมื่อภิกษุได้บำเพ็ญกิจในกุศลธรรมเหล่านี้ คือคุณธรรมห้าข้อนี้ จนบริบูรณ์แล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงหมดห่วง
หมดห่วง
ค่ะ เพราะทรงเห็นแล้วว่า บัดนี้ภิกษุนี้คุ้มครองตนเองได้แล้ว ไม่อาจจะประพฤติหลาหลวมเอกต่อไปแล้ว คือมีความมั่นคงภายในแล้วจริง ๆ นั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ เปรียบเทียบกับพี่เลี้ยงก็คือพอเห็นว่าเด็กโตพอที่จะรู้ผิดชอบชั่วดีแล้ว แยกแยะอันตรายได้ ดูแลตัวเองเป็น พี่เลี้ยงก็ค่อยๆ ปล่อยมือได้แล้ว ความจำเป็นที่ต้องคอยควบคุม คอยจ้ำจี้จ้ำไชอย่างเข้มงวดเหมือนตอนเป็นทารก มันก็หมดไป เพราะเด็กมีภูมิคุ้มกันในตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือตรงนั้นเลยค่ะ คือการพัฒนาศักยภาพภายในของตัวเอง จนเกิดเป็นความสามารถในการคุ้มครองตนได้จริง ๆ คุ้มครองจากสิ่งที่เป็นอันตรายต่อความดีงาม ต่อความเจริญก้าวหน้าทางจิตใจของเรานะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักธรรมที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่ค่ะ ตนนั่นแลเป็นที่พึ่งแห่งตน การพึ่งตนเองในทางธรรม ก็คือการสร้างคุณธรรมห้าอย่างนี้แหละค่ะ ให้มันมีกำลังขึ้นมาในใจเรา
ครับ สรุปแล้วการสนทนาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าในวันนี้ทำให้เราเห็นภาพ เอ่อวิวัฒนาการที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากจุดที่ต้องพึ่งพาการดูแลปกป้องจากภายนอกอย่างเต็มที่เลย ไปสู่การสร้างเหมือนสร้างเครื่องมือป้องกันภายในขึ้นมา
ค่ะ คุณธรรมห้าประการ
ใช่ครับ คุณธรรม ห้า ประการนี้ จนกระทั่งสามารถยืนหยัดแล้วก็คุ้มครองตนเองได้อย่างมั่นคงจริง
ใช่แล้วค่ะ เรื่องการพัฒนาเครื่องมือภายใน หรือคุณธรรมเหล่านี้ เพื่อการคุ้มครองตนเอง จากสิ่งที่ไม่ดี จากความประมาทในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เราจะสามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้กับการเติบโต การพัฒนาตนเอง หรือการสร้างภูมิคุ้มกันในด้านอื่น ๆ ของชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างคะ
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
คือจากพระพุทธวจนะเนี่ยมีเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านคุยกับเกสิ เกสินี้เขาเป็นสารถีฝึกม้าที่เก่งมากๆเลย พระองค์ก็ถามว่าเอ๊ะฝึกม้ายังไง
ครับ เกสิเขาก็ตอบไปว่าเอ่อมี สาม แบบหลักๆ ที่เขาใช้ วิธีแรกก็คือแบบนุ่มนวลละมุนละไมหน่อย วิธีที่ สอง ก็จะเอ่อแข็งขึ้นมาหน่อย แล้วก็วิธีสุดท้ายคือผสมผสมกันไป แล้วแต่ว่าม้าตัวนั้นนิสัยเป็นยังไงนะครับ เอามาใช้ฝึกคนเหมือนกัน ที่เรียกว่าบุรุษที่ควรฝึกนะครับ
แล้วแต่ละวิธีนี่ต่างกันยังไงบ้างคะในการเอามาใช้ฝึกคน
ครับ วิธีแรกนะครับ ละมุนละไม อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แบบว่ามีพื้นฐานดีหน่อย หรือว่าเปิดใจรับฟังเรื่องดีๆ ก็จะเน้นสอนเรื่องกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต คือคิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละครับ แล้วก็ผลบุญที่จะได้เรื่องภพภูมิที่ดีๆ อย่างเช่น เทวดามนุษย์อะไรแบบนี้
อืมอืมค่ะ แล้วถ้าเจอคนที่เอ่อดื้อหน่อยล่ะคะ
ครับ ก็จะมาถึงวิธีที่ สอง คือ รุนแรง อันนี้ก็จะเน้นสอนในทางตรงกันข้ามเลย คือสอนเรื่องกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต การคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ย มันส่งผลเสียยังไง พูดถึงเรื่องผลกรรมไม่ดี เรื่องภพภูมิที่เป็นทุกข์ อย่างนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย ประมาณนั้นครับ
แล้ววิธีสุดท้ายผสมผสาน
ครับ ผสมผสานก็คือสอนทั้งสองด้านเลย ทั้งเรื่องดี เรื่องชั่ว ผลของกรรมทั้งดีทั้งชั่ว แล้วก็เรื่องภพภูมิต่างๆ ทั้งสุขทั้งทุกข์ ให้เห็นภาพรวมทั้งหมดครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนต้องดูคนเป็นหลักเลยว่าควรจะใช้วิธีไหน ไม่ใช่วิธีเดียวใช้ได้กับทุกคน
ใช่ครับ ต้องปรับให้เหมาะกับแต่ละบุคคลไป
แต่แต่มีจุดหนึ่งที่เอ่อฟังแล้วสะดุดนิดนึงค่ะ คือในบทสนทนานั้น เกสิเขาบอกว่าถ้าม้าตัวไหนฝึกยังไงก็ไม่ได้ผลเนี่ย เขาจะฆ่าทิ้งเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียชื่อสำนักฝึกเขา
ครับผม
แล้วที่น่าสนใจคือพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสตอบคล้ายๆกัน ว่าถ้าคนไหนที่ท่านฝึกทั้งสามวิธีแล้วเอ่อก็ยังไม่รับการฝึกอีก ท่านก็จะฆ่าเขาเสียเหมือนกัน อันนี้ฟังดูเอ่อรุนแรงนะคะ จริงเหรอคะเนี่ย
ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นประเด็นสำคัญเลย คือต้องทำความเข้าใจความหมายให้ดี แม้ว่าจะใช้คำว่าฆ่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ความหมายมันต่างกันมาก การฆ่าม้าของเกสีเนี่ย คือการฆ่าจริงๆ ปลิดชีวิตเพื่อรักษาชื่อเสียงวงตระกูลเขา
แล้วของพระพุทธเจ้าล่ะคะ
แต่การฆ่าของพระพุทธเจ้าเนี่ยเอ่อไม่ใช่การฆ่าแบบนั้นแน่นอนครับ ไม่ใช่การทำปาณาติบาตหรือพรากชีวิต พระองค์ตรัสชัดเจนว่าแบบนั้นมันไม่สมควรแก่พระองค์เลย คือในวินัยของพระอริยเจ้าอะครับ ซึ่งเป็นเหมือนหลักปฏิบัติของท่านผู้รู้ธรรมแล้วคำว่าฆ่าในที่นี้มันเป็นความหมายเชิงเปรียบเทียบครับ
อ๋อ เปรียบเทียบ
ครับ คือหมายถึงว่าพระตถาคตก็ดีหรือเพื่อนพรหมจรรย์ผู้รู้ทั้งหลายก็ดีเนี่ย จะไม่ถือว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่ควรค่าแก่การสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนอีกต่อไปแล้ว เหมือนกับว่าสถานะผู้ควรรับการฝึกของเขาเนี่ยมันถูกฆ่าไปแล้ว ไม่ใช่ฆ่าตัวตนหรือชีวิตเขานะครับ อันนี้แหละครับที่ท่านเรียกว่าเป็นวิธีฆ่าอย่างดีในทางธรรม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่การทำร้าย แต่เหมือนเป็นการยอมรับว่า เออสอนต่อไปก็คงไม่ได้ผลแล้ว
ถ้าเรามองภาพใหญ่นะครับ คือมันเป็นการยอมรับความจริงอย่างหนึ่งเลย คือเรื่องของขีดจำกัด ทั้งขีดจำกัดของผู้เรียนเอง ที่อาจจะยังไม่พร้อมจริง ๆ หรือว่าปิดใจไปแล้ว แล้วก็ขีดจำกัดของผู้สอนด้วย ทั้งเรื่องเวลา เรื่องเอ่อกำลังใจกำลังความพยายาม หลักการก็คือเราควรจะใช้ทรัพยากรที่มีค่าของเราเนี่ยไปกับสิ่งที่มันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า หรือใช้กับคนที่ยังเปิดใจรับฟัง ยังพอจะพัฒนาได้อยู่นะครับ
อืม ก็คือเหมือนการจัดลำดับความสำคัญเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือการยุติความพยายามที่จะสอนคนที่ไม่รับฟัง หรือสอนไปก็ไม่เกิดผลเนี่ยแหละครับ มันคือความหมายของวิธีฆ่าอย่างดี คือไม่ได้ตัดสินคุณค่าความเป็นคนของเขานะครับ แต่เป็นการยอมรับสถานการณ์ตามจริง แล้วก็จัดสรรความพยายามของเราไปในจุดที่มันเหมาะสมกว่า มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงขอบเขตของการฝึกสอนเหมือนกัน แล้วก็ความเข้าใจในธรรมชาติของคนด้วยครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่า พระพุทธวจนะบทนี้ นอกจากจะสอนเรื่องการปรับวิธีสอนให้เหมาะกับคน ทั้งแบบเอ่อนุ่มนวลเข้มงวด หรือผสมกันไปแล้วเนี่ย แต่แก่นที่ลึกซึ้งจริง ๆ ก็คือเรื่องการฆ่าเชิงเปรียบเทียบ ที่จริง ๆ แล้วหมายถึงการรู้ขีดจำกัด และเรื่องที่จะหยุดพยายามสอนคนที่ไม่เปิดรับ ซึ่งนั่นแหละคือวิธีฆ่าอย่างดี หรือวิธีการจัดการที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์นั้นๆ
ถูกต้องเลยครับ แล้วเรื่องนี้ก็น่าจะทำให้เราได้ฉุกคิดต่อในยุคปัจจุบันเหมือนกันนะครับ ว่าหลักการโบราณเรื่องการยอมรับผู้ที่สอนไม่ได้ หรือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุด ควรจะปล่อยวางความพยายามกับบางสิ่งบางคนเนี่ย มันยังเอามาปรับใช้ได้ไหม กับเรื่องต่างๆ ในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออการศึกษา การทำงาน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัว มันมีจุดไหนบ้างไหม ที่เราควรจะพิจารณาจริง ๆ ว่า เอ๊ะ เราควรจะเปลี่ยนทิศทางความพยายามของเรา จากคนที่ไม่พร้อมหรือไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงจริง ๆ หรือเปล่า ก็น่าเก็บไปคิดต่อนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ชวนให้ขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่มาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ค่ะ
ยินดีครับ